ยูเทิร์นกลับรถมองไม่เห็นเลนขวาเลนซ้ายพี่ใหญ่ปิดซ้ายอยู่ พี่ใหญ่ปิดเลนซ้าย ไม่กล้าออกกลัว เออ ให้พี่ใหญ่เขาไปก่อน ดูดิ พี่ใหญ่คันใหญ่มาก พี่ใหญ่ยูเทิร์นกลับรถไปเลย อ่าพี่ใหญ่กลับรถได้ไหม กลับได้ไหม รอกลับรถพี่ใหญ่ชะลอกลับรถยูเทิร์นกลับรถเข้า ปิ่นทองห้า มีกี่คันน่ะ สองคัน อืม เอาไปแล้วคันหนึ่งแล้วอีกคันหนึ่ง ไปแล้วคันหนึ่งแล้วอีกคันหนึ่ง เพื่อนไปแล้ว แล้วอีกคันนี้ยังไม่ไป เยอะเลย รอต่อไป เคยให้ <laughs> พี่ใหญ่เขาคันใหญ่เราไปไม่ได้เราก็ต้องรอต่อไป มองไม่เห็นหรอก รอให้พี่ใหญ่เขาไปก่อน พี่ใหญ่ไม่ไปก็ไปไม่ได้ ไปได้ไหม